สวัสดีครับพี่น้องสาย AV ทุกท่านวันนี้ช่อง Aik09 ของเราก็มีหนังดีๆเด็ดๆมานำเสนอนะครับเป็นเรื่องราวของนี่เลยเธอคนนี้นางเอกลูกเลี้ยงแสนสวยกับพ่อเลี้ยงจอมหืนนะครับยังไงทุกท่านก็อย่าลืมนะครับฝากคนละหนึ่ง Subscribe หนึ่งกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับเพราะว่าหนึ่ง Subscribe ของท่านโคตรจะมีความหมายสำหรับช่องน้อยๆช่องนี้ของเราเลยนะครับ มามาเริ่มเรื่องกันเลยนะครับเธอคนนี้คือนางเอกคนสวยของเรานางเอกคนสวยของเรานะครับเธอได้อาศัยอยู่กับคุณแม่ซึ่งคุณแม่ของเธอตอนนี้นะมีผัวใหม่ก็คือผู้สามีใหม่นะพาสามีใหม่มาอยู่ที่บ้านด้วยซึ่งวันนั้นเว้ยนางเอกของเราก็แอบไปได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเธอก็ได้ตั้งใจฟังนะก็ได้ยินเสียงพ่อเลี้ยงของเธอคุยกับใครบางคนซึ่งนั่นแหละครับเธอก็ได้รู้ความจริงว่าพ่อเลี้ยงไม่ได้รักแม่เลี้ยงเธอเลยนางเอกก็จะพยายามบอกแม่ของเธอนะแต่แม่เธอก็ไม่ฟังอะความรักบังตาอะไรประมาณนั้นยกตัวอย่างเว้ยวันหนึ่งแม่เธอเนี่ยก็ให้นางเอกเลือกเสื้อให้นางเอกก็บอกเลือกตัวนี้แต่ทันใดนั้นเองนะครับพ่อเลี้ยงของเธอก็ได้เดินมาซึ่งนั่นนะครับแม่ของเอกก็ได้วิ่งไปหาเลยเว้ยวิ่งไปหาเสร็จปุ๊บก็บอกว่าคุณคุณลองเลือกเสื้อให้หน่อยสิว่าตัวไหนสวยที่สุดก็เป็นไปตามคาดครับเลือกคนละตัวกับที่นางเอกเลือกเลยซึ่งแม่ของเธอก็ได้เชื่อพ่อเลี้ยงแล้วก็ทำให้นางเอกของเราได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะจะบอกความจริงอะไรกับแม่หรือเปล่าแต่เธอก็ต้องทำนะเธอก็ต้องตามใจแม่เพราะอะไรครับเพราะเธอรักแม่เลี้ยงของเธอมากซึ่งตอนนี้เธอก็ได้รู้แล้วว่าพ่อเลี้ยงของเธอเนี่ยแอบคิดอะไรบางอย่างไม่ดีกับเธอเว้ย แหมหุ่นและหน้าตาแบบนี้เป็นใครใครจะไม่คิดว่าใช่ไหมผมนี่คิดไปไหนต่อไหนแล้วนะครับจากนั้นพอตกกลางคืนพ่อเลี้ยงของนางเอกก็ได้ทำอะไรบางอย่างในระหว่างที่นางเอกคนสวยของเรากำลังอาบน้ำอยู่เว้ยนั่นก็คือแอบดูนางเอกซึ่งตอนนี้บอกเลยว่าฟินเบาๆนะครับ พอรุ่งเช้านะครับก็เป็นไปตามปกติของทุกวันแม่นางเอกก็จะไปทำงานเว้ยและก็ได้บอกนางเอกว่าอย่าดื้ออย่าซนกับพ่อเขานะลูกแล้วก็หันไปคุยกับสามีใหม่ของเธอว่าเนี่ยฝากลูกด้วยนะดูแลดีๆอย่าเกิดปัญหาล่ะซึ่งวันนี้นางเอกรู้ไหมครับทำอะไรนางเอกเธอเนี่ยจะมาเคลียร์ใจจะเปิดใจคุยกันกับพ่อเลี้ยงของเธอเลยซึ่งตอนนั้นเธอก็ได้พูดกับพ่อเลี้ยงไปว่าหนูนี่นะแอบได้ยินหมดแล้วว่าคุณพ่อเนี่ยพูดโทรศัพท์กับใครพูดอะไรหนูขอร้องนะคะอย่าทำร้ายแม่หนูเลยนั่นแหละครับซึ่งมันก็เข้าทางพ่อเลี้ยงเว้ยแต่พ่อเลี้ยงก็ได้จัดการนางเอกแบบโอ้โหต้องไปดูนะครับได้ฟิลไปอีกแบบแต่เพียงแต่ว่ามันมีฉากที่ใช้ความรุนแรงเด็กๆน้องๆก็อย่าไปเลียนแบบนะครับซึ่งฉากนี้ก็กินเวลาเป็นเกือบชั่วโมงอะนะครับซึ่งก็ได้เห็นแบบเห็นฉากที่แบบ สุดยอดอะต้องไปหาดูนะครับรับรองว่าทุกคนดูแล้วจะติดตาตึงใจนะครับ ซึ่งตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะครับนางเอกคนสวยของเราเธอก็โดนพ่อเลี้ยงจัดหนักจัดเต็มจัดจัดทุกวันไม่เว้นนะครับห้องน้ำห้องนอนห้องครัวแม้กระทั่งตอนที่แม่เธออยู่พ่อเลี้ยงมันก็จัดนะครับจัดบนเตียงนะบนโซฟาริมระเบียงหน้าต่างโอ้โหจัดหมดอะนะครับซึ่งแรกๆนางเอกก็ไม่ชอบไปพอหลังๆมานางเอกมันก็ติดใจเว้ยยังไงทุกท่านนะครับก็ไปหาดูตามวาร์ปที่ให้ไปเลยนะครับรับรองว่าเด็ดจริงๆนะครับยังไงก็ฝากทุกท่านกด subscribe นะครับกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้กับช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในเรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ